ในช่วงต้นเดือนนี้ก็มีข่าวให้เราดีใจและตกใจอย่างมากครับ เพราะเป็นอีกครั้งที่ทีม Talon Esports ของเราสามารถคว้าชัยชนะมาได้ และทำให้โอกาสในการเข้ารอบ Playoff ยังคงมีอยู่ และทีมโปร VALORANT ไต้หวันถูกปรับแพ้ เพราะติดเกม Honkai: Star Rail ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการ ROOF Esports News Weekly แล้วพบกับผม 3PS ครับ จะขอพาทุกท่านไปย้อนกันดูว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างในวงการ e-sport ทั้งไทยและต่างประเทศใน episode ที่ 15 เชิญรับฟังครับ โอกาสยังไม่หมดครับสำหรับ Talon Esports ของเรา เพราะในรายการ VCT 2023 Pacific League ทีมได้ชนะ Gen.G Esports ไป 2-0 เกมแบบโหดสุดๆ ทำให้ตอนนี้ Talon มีสกอร์รวมอยู่ที่ 2-5 เกม แต่ผมก็ยังบอกเหมือนเดิมครับ ว่า Talon Esports ยังคงมีโอกาสไป Playoff อยู่ แต่ยากมากๆ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าใน week สุดท้ายจะต้องให้ทีมไหนชนะหรือแพ้บ้าง วันที่ 13 พฤษภาคม แมตช์แรกคู่ DRX ต้องชนะทีม Secret ถ้าให้ดีต้องจบ 2-0 เกม เพื่อให้สกอร์รวมของทีม Secret ยังอยู่ที่ชนะ 3 แต้ม คู่ต่อมา Detonation Focus Me จะต้องชนะ Global Esports ถ้าให้ดีต้องจบ 2-0 เกม เพื่อให้สกอร์รวมของ Global Esports ยังอยู่ที่ชนะ 2 แต้ม วันที่ 14 พฤษภาคม แมตช์แรกคู่ Talon Esports จะต้องชนะ RRQ ถ้าให้ดีต้องจบ 2-0 เกม เพื่อให้สกอร์รวมของ RRQ ยังอยู่ที่ชนะ 3 แต้ม และทำให้สกอร์รวมของ Talon Esports ขยับมาที่ 3 แต้มเช่นกัน วันที่ 15 พฤษภาคม แมตช์ที่ 2 คู่ Global Esports จะต้องชนะ Team Secret ถ้าให้ดีต้องจบ 2-0 เกม เพื่อให้สกอร์รวมของทั้งคู่อยู่ที่ 3 แต้ม และวันสุดท้าย 16 พฤษภาคม แมตช์แรกคู่ Talon Esports จะต้องชนะ Detonation Focus Me ถ้าให้ดีต้องจบ 2-0 เกม เพื่อให้สกอร์รวมของ Talon Esports อยู่ที่ 4 แต้ม และทำให้ทีมเข้าสู่รอบ Playoff ในฐานะอันดับที่ 6 ของลีกครับ แต่ถ้าถามผมว่าในคู่ Detonation Focus Me กับ Global Esports ที่ทั้งสองก็อยู่ท้ายตารางเหมือนกัน ให้ทีมไหนชนะก็เหมือนกันหรือเปล่า ผมขอตอบว่าไม่ครับ มันมีเหตุผลอยู่ นั่นคือหาก Global Esports ชนะ Detonation Focus Me จะทำให้สกอร์รวมของ Global Esports อยู่ที่ 3-5 เกม และจะทำให้ในวันที่ 15 พฤษภาคมที่เป็นการเจอกันระหว่าง Global Esports และ Team Secret ที่มีสกอร์รวมอยู่ที่ 3-4 ในตอนนั้น ไม่ว่าทีมไหนจะชนะ Talon Esports ก็พลาดรอบ Playoff ไปแล้วนั่นเองครับ โดยในสัปดาห์สุดท้ายที่เป็น Super Week เราจะได้รับชมการแข่งขัน VCT 2023 Pacific League แบบต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 พฤษภาคมที่ twitch.tv/valorant_th และ YouTube VALORANT Esports Thailand ครับ ในที่สุดเราก็ได้ 4 ทีมสุดท้ายที่แข่งต่อในรอบ Playoff แล้วในรายการ VCL 2023 Thailand Split 2 ได้แก่ MiTH CRIT Esports FULL SENSE และ Attack All Around ซึ่งการแข่งขันรอบ Playoff นี้จะมีเพียงหนึ่งเดียวที่คว้าตั๋วการแข่งขัน Ascension 2023 Pacific โดยจะเริ่มในวันที่ 1 มิถุนายนเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเกมที่มาแรงในช่วงนี้ต้องไม่พ้นเกม Honkai Star Rail จากค่าย miHoYo ที่มีเกมยอดฮิตอย่าง Genshin Impact และด้วยซีรีส์เกมยอดฮิตบวกกับค่ายเกมที่เรารักเนี่ย ไม่ว่าใครก็ล้วนที่จะอยากเล่นเกมนี้กันทั้งนั้นครับ แต่มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นครับ เพราะการแข่งขัน VCL 2023 ฮ่องกง and ไต้หวัน Split 2 คู่ Ghost Commando ได้แพ้บายให้กับ S2 Esport เพราะนักกีฬามัวแต่เล่น Honkai Star Rail อะไรครับเนี่ย ส่วนทางคอมูเองที่ทราบข่าวนี้ก็มีความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน นั่นคือก็เกมมันทำออกมาสนุกอะใครๆก็อยากเล่นหรือเปล่าวะ โทษนักแข่งอย่างเดียวไม่ได้หรอก หลังจากทีม 47 Gaming ที่ทำทีม PUBG และ VALORANT ได้ประกาศยุบสังกัดไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้แฟนๆ หลายคนเศร้า แต่มีดับก็ต้องมีเกิดครับ เพราะในช่วงต้นเดือนได้มีสังกัดใหม่โผล่มานั่นคือวลีไทยอีสปอร์ตที่ทำทั้ง PUBG และ VALORANT เช่นกัน แต่ตอนนี้มีเพียง PUBG ที่มีข่าวออกมา นั่นคือวลีไทยได้ take slot ของ 47 Gaming ในรายการ PUBG Thailand Series 2023 เฟสที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย line-up มีดังนี้ Trigger Megarov Chopper Latte และโค้ชอย่าง Just Moment แต่ตอนนี้ยังไม่มีประกาศว่าเฟสที่ 2 นั้นจะเริ่มแข่งตอนไหน แต่บอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองอย่างมากเลยเลยครับ มาได้ไกลแล้วครับกับ Talon Esports ที่จบอันดับที่ 8 หลังจากที่ทีมแพ้กับ Evil Geniuses ไป 2-0 เกมในรายการ Berlin Major ที่ผ่านมาทำให้ทีมได้รับเงินรางวัลไป 12,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ กับแต้ม DPC อีก 200 แต้ม ทำให้แต้มรวมตอนนี้ Talon อยู่อันดับที่ 3 ด้วย 1,020 แต้ม ส่วนแชมป์รายการ Berlin Major 2023 ตกอยู่ที่ไกเมียนกลาเดียเตอร์พร้อมรับเงินรางวัลไป 200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ กับแต้ม DPC อีก 500 แต้ม นับเป็นแชมป์เมเจอร์ที่ 2 แล้วสำหรับทีมนี้ครับ เบื่อแล้วราชาอยากเป็นฮ่องเต้ครับสำหรับ King SumaiL ที่ประกาศแยกทางกับ Nigma Galaxy แล้วในวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา และเจ้าตัวเองก็ได้เข้าไปเล่นให้กับทางทีม Aster ไปจนจบ TI 12 หรือ The International 2023 นั่นเองครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ เพราะ Daytrade Gaming จบอันดับที่ 12 ในรายการ PUBG Global Series 2023 เฟสที่ 1 รับเงินรางวัลกลับไป 20,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ กับแต้ม PGS ไป 20 แต้ม ส่วนแชมป์รายการตกอยู่ที่ 17 Gaming รับเงินรางวัลกลับไป 80,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ กับแต้ม PGS อีก 200 แต้มครับ ไม่เสียแรงที่เป็นเกมประจำชาติครับ กับการแข่งขันรายการ SEA Games ครั้งที่ 32 หมวด eSport Game Attack Online 2 หรือ X-Shot ที่เจ้าภาพหรือประเทศกัมพูชานั้นคว้าเหรียญทองทุกประเภท ส่วนประเทศไทยของเรานั้นคว้าเหรียญทองแดงทุกประเภทเช่นกันครับ ทางเราก็ขอขอบคุณนักกีฬาตัวแทนประเทศไทยทุกๆท่าน ที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นเกมแนว MOBA บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ กับการรับชมการแข่งขัน King Pro League Spring Split รอบ Grand Final ในวันที่ 13 พฤษภาคมเวลา 15 นาฬิกาที่ True 5G Pro Hub สยาม Discovery ชั้น 4 นอกจากนี้ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษภายในงานอีกด้วยครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เร็วๆนี้ที่เพจ True 5G Pro Hub ได้เลยครับ กลายเป็นเรื่อง Talk of the Town ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเลยครับ เพราะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ว่า ลูกวัว 4 เดือนหาแลกรหัส ROV ตึงๆทำเอาหลายๆคนคิดตามกันว่า รหัส ROV ต้องตึงขนาดไหนวะ ถึงจะแลกลูกวัวได้เนี่ย และมีคนเปิดก็ต้องมีคนตามครับ เพราะในกลุ่มสมาคมคอมไทยระดับโลก ก็ได้มีคนโพสต์ลงว่า พอจะแลกการ์ดจอได้ไหมครับ ลูกวัวตัวผู้ 5 เดือน และแน่นอนก็มีคนคิดเป็นในทางเดียวกัน ถ้าข้อเสนอมันดีขนาดนี้ไม่แลกกับเครื่องแรงๆไปเลยล่ะ น่าจะคุ้มกว่านะ เป็นเรื่องที่ชวนอมยิ้มอย่างมากครับ เพราะในการแข่งขันรายการเบอร์ลินเมเจอร์ที่ผ่านมา ในช่วงรอการแข่งขันระหว่างไกมินกาเดียเตอร์และนายแพนด้า พิธีกรก็เข้าไปสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งว่า คิดว่าวันนี้จะมีเรื่องพิเศษอะไรเกิดขึ้นไหมครับ ทางผู้หญิงก็ได้ตอบว่าน่าจะเป็นทีมลิควิดชนะค่ะ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องพิเศษที่ฝ่ายหญิงคิด เพราะแฟนหนุ่มที่ได้มารับชมการแข่งขันด้วย ได้คุกเข่าและยื่นแหวนให้ พร้อมกับบอกฝ่ายหญิงว่า เราเจอกันครั้งแรกใน Public Game เมื่อ 8 ปีก่อน และเราก็เริ่มเดินแจกในเกมด้วยกันตั้งแต่นั้นมา ผมอยากเดินแจกกับคุณไปเรื่อยๆ แต่งงานกับผมนะ ทางด้านฝ่ายหญิงนั้นก็ดีใจจนน้ำตาคลอและพูดออกมาว่า ตกลงค่ะ ทางด้านผู้คนในงานก็ตะโกนออกมาด้วยความดีใจ ทางเรายินดีกับทั้งสองด้วยนะครับ แต่อย่าไปแจกใน Public Game อีกนะ ถือว่าผมขอ จบไปแล้วครับกับ episode ที่ 15 ถ้าผมไม่ได้พูดถึงข่าวหรือ moment ใดๆ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้เพิ่มเติมที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ไม่ว่าม้าน่าจะเร็วสักแค่ไหนก็แพ้ลาอยู่ดี เพราะผม 3PS ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ